สวัสดีครับหลานๆ เป็นอย่างไรบ้างครับ 63 บทที่ผ่านมา หลานคงจำพยัญชนะและสระได้มากพอสมควรแล้วนะครับ บทเรียนที่เราจะเรียนต่อไปในวันนี้ คือบทที่ 64 ครับ อ่านตามนะครับ บทที่ 64 อีกครั้งครับ บทที่ 64 64 มีเลข 6 กับเลข 4 ครับ พยัญชนะตัวแรกในบทนี้ อ่านว่าคอควาย อ่านตามครับ คอควาย อีกครั้งครับ คอควาย พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่างองู อ่านตามครับ งองู อีกครั้งครับ งองู พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าชอช้าง อ่านตามครับ ชอช้าง อีกครั้งครับ ชอช้าง พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าซอโซ่ อ่านตามครับ ซอโซ่ อีกครั้งครับ ซอโซ่ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่านอหนู อ่านตามครับ นอหนู อีกครั้งครับ นอหนู พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าฟอฟัน อ่านตามครับ ฟอฟัน อีกครั้งครับ ฟอฟัน พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าพอพาน อ่านตามครับ พอพาน อีกครั้งครับ พอพาน พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่ามอม้า อ่านตามครับ มอม้า อีกครั้งครับ มอม้า พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่ายอยักษ์ อ่านตามครับ ยอยักษ์ อีกครั้งครับ ยอยักษ์ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่า รอเรือ อ่านตามครับ รอเรือ อีกครั้งครับ รอเรือ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่า ลอลิง อ่านตามครับ ลอลิง อีกครั้งครับ ลอลิง พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่า ฮอนกฮูก อ่านตามครับ ฮอนกฮูก อีกครั้งครับ ฮอนกฮูก มาอ่านทบทวนกันครับ งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย อ่านตามครับ งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย อีกครั้งครับ งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย มออามา ลอเอเล รอเอียเรีย มาเลเรีย อ่านตามครับ มออามา ลอเอเล รอเอียเรีย มาเลเรีย อีกครั้งครับ มออามา ลอเอเล รอเอียเรีย มาเลเรีย นออัวนัว นอเอียเนีย นัวเนีย อ่านตามครับ นออัวนัว นอเอียเนีย นัวเนีย อีกครั้งครับ นออัวนัว นอเอียเนีย นัวเนีย มออามา ฟอเอียเฟีย มาเฟีย อ่านตามครับ มออามา ฟอเอียเฟีย มาเฟีย อีกครั้งครับ มออามา ฟอเอียเฟีย มาเฟีย วออัว วัว ตออัว ตัว มอเอีย เมีย วัวตัวเมีย อ่านตามครับ วออัว วัว ตออัว ตัว มอเอีย เมีย วัวตัวเมีย อีกครั้งครับ วออัว วัว ตออัว ตัว มอเอีย เมีย วัวตัวเมีย มออา มา ลอเอ เล ซอเอีย เซีย มาเลเซีย อ่านตามครับ มออา มา ลอเอ เล ซอเอีย เซีย มาเลเซีย อีกครั้งครับ มออา มา ลอเอ เล ซอเอีย เซีย มาเลเซีย ออา อา ฮอเอีย เฮีย อาเฮีย อ่านตามครับ ออา อา ฮอเอีย เฮีย อาเฮีย อีกครั้งครับ ออา อา ฮอเอีย เฮีย อาเฮีย จบบทที่ 64 ครับ